ครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมหนุ่ม Excavator ครับ มาดูเจ้า YANMAR พี่น้อง ยันมาร้อยห้าครับ มาดูความแรง มาดันมา ล้อหน้าใหญ่ๆ สี่คูณสี่ YANMAR Solis S หนึ่งศูนย์ห้าครับ ค่าตัวร้านสี่นะพี่น้องตัวนี้นะ ถือว่าไม่ธรรมดานะค่าตัวนะ เครื่องเป็นเครื่องคอมเร็วหรือเปล่าครับ สิบล้อเริ่มจอดแล้วครับสิบล้อใกล้จะพักเที่ยงแล้วพี่น้อง มาดันมา ดันโชว์หน่อยดิ ดูครับ เสียงเงียบๆนะพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าแรงนะ ดันลงมาเลย พันสาม เฉพาะตัวรถนะพี่น้องนะร้านสี่นะ โอ้ถือว่าราคานี่ไม่ธรรมดานะซื้อแมคโครเก่านอกได้คันหนึ่งนะ ถังเชื้อเพลิงพี่น้องถังเชื้อเพลิงอยู่อยู่บันไดขึ้นนะ สังเกตดูครับ จะมีค่ายเดียวนะที่มีบังโคลนนะที่มีบังโคลนหน้า เสียงเงียบๆนะแต่ว่าแฝงด้วยกำลังนะ ฮะ ก็ต้องว่ายืนอยู่เนี่ยมันถอยมานี่จะตบขึ้นไปอ่ะ อ่า โอ้ดูเหมือนว่าสิบล้อจะทิ้งช่วงแล้วนะ อ่าดันขึ้นมา รอใหญ่มากนะพี่น้องนะ งานใหญ่ครับ รถไถใหญ่ถูกต้องแล้วครับเนี่ย ถ้าเป็นรถเล็กนี่ไม่ได้กินนะ ลงนี่วะ ต้องมันถอยมาเนี่ยตัดมาเนี่ยตัดหัวไปเลย ตัดหัวไปเลย
ในระดับเดียวสบายคนเนี้ย
ไปพาไปชมใกล้ๆครับ
รถต้องตัดมาใส่
ฮะ
มันถอยมาไม่ได้
ลาถ้ามันละ
แต่มันถอยมาได้นะมันสบาย
มันมีเกียร์นี่
สิบสอง
สิบสองเกียร์
นี่แม่มันมี มีโล มีโล
โอ้
มีเกียร์เอ็มแล้วก็มีไฮ
อ่า อ่า
เกียร์ลักมีสี่
อ๋อ มามามา ขอพี่ขอพี่ กินข้าวแล้ว ดูนะพี่น้องใหญ่มากนะโอ้มีเวียดด้วยด้วยครับนี่ เวียดกี่ก้อนนะหนึ่งสองสามสี่ แปดก้อนครับ ใหญ่นะพี่น้องนะ เสียงเงียบครับแต่ว่าแรงแรงจัดยันมาครับ S นี่ครับ S หนึ่งศูนย์ห้าครับนี่ ยันมาพรีเมียมนครสวรรค์ นี่ครับใครสนใจนะเบอร์โทรนี้นะ มาแล้วจะสองสี่ เอาสิบล้อมาสี่คันมือนั่นไปไปเมื่อไรบ่
อยู่ครบแล้วครับอีกคันหนึ่งพัง
พังหนึ่งพัง
ไม่พังคันลื่น
มาถอยมาลูกพี่ ไม่ต้องกลัวจม
ตรงมาเลยตรงมาเลย
เพราะว่าถอยขึ้นเนิน มา โอ้แบกอ๋อเอา ยก ดูนะแบกนะ ไฟเตอร์ ดินไม่ไหลครับ โอ้ใหญ่มากครับนี่ ดูเทลงพี่น้องไม่ธรรมดา ได้หมดแล้วลงเลยลงเลย สบายแล้วรถไถป่ะนี่
ตัดหัวออกตัดหัวออกกันแล้ว
ตัดหัวออกอย่างเดียว
แต่ว่าสิบล้อมันเสียเวลาอัดของมันลาดยาว
บ่
มันไม่คือรถหกล้อ
หกล้ออัดเล่นมาหกล้อเลี้ยงกองได้
ใช่ สิบล้อสิบล้อต้องคอยถือขึ้นมาเรื่อยๆบางทีที่มัน
คันนั้นแมนบ่น่ะมาอยู่น่ะ
แมน ไอ้คันที่คันเม็ดมันวิ่งไงได้สองวันแล้ววะ
บ่
อยากวิ่งขึ้นแบบตรงๆไง
อ่าเขานี่เลยนี่
เดี๋ยวเตยไปเรื่อยๆเตยเตยมันเต็มมันเต็ม
ดูนะแบกนะพี่น้องนี่ เอายก เดี๋ยวเรียบร้อยครับ ทีนี้เป็นตารถไถทีนี้
บ้านเขามาบ้านเขาอยู่นี่คอนบุรี
งอก มาเจ้าเงินทวี ไปหัวปลาดุก โอ้ ดูมันจะโรนะนี่ ดูพี่น้อง สิบล้อนะ แบกมาเตรียมกล่องนะดูจะถอยครับ อ๋อต้องเปิดต้องเปิดประตูถึงกับต้องเปิดประตูนะ กลัวยุบหรือเปล่า อ๋อ หัวปลาดุก เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม YouTube Num Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม